สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการพยากรณ์นะคะ ดวงรายวันที่ตรงกับวันพระ เราจะมาพยากรณ์กันเฉพาะวันที่ตรงกับวันพระและเป็นดวงรายวันนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ 3 ตุลาคมนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ตามปฏิทินจันทรคติและเป็นวันพระวันสำคัญ วันนี้ใครจะทำบุญที่ไหนอนุโมทนาบุญนะจ๊ะ วันนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงรายวันตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เราจะตั้งต้นกันที่คนวันอาทิตย์นะ และดวงรายวันคลิปต่อไปจะเป็นคนไม่ใช่ จะเป็นวันจันทร์ที่ 10 ตรงกับวันพระ วันอังคารที่ 18 ก็จะมีดวงรายวันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นมงคลนะคะ แล้วก็วันจันทร์ที่ 24 1 เดือนจะมีวันพระทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะคะ เดือนตุลาคมจะตรงกับวันที่ 3 ตรงกับวันที่ 10 ตรงกับวันที่ 18 และตรงกับวันที่ 24 เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดวงรายวันนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในวันที่ 3 ตุลานี้นะคะ ภาพรวมอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างขุ่นมัวหน่อยนะคะ เพราะว่ามีอะไรก็แบบว่าต้องใช้การแบบเดินทางสายกลางมากๆ เรื่องงานค่ะ คุณชอบกดดันตัวเองนะ มันจะส่งผลให้คุณรู้สึกแบบว่ามันต้องดีกว่านี้ แต่จริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ งานในวันนี้จะไปในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เกณฑ์การเงินของคุณจะไปในเรื่องของเสียเงินเพื่อความสุขอาหารการกินของอร่อยซะมากกว่านะคะ ส่วนความรักนี่แหละค่ะ คือจะต้องตกอยู่ในวังวนของการตัดสินใจ การนิ่ง การเงียบ การพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะความรักจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องเก่าเอามาพูดกันใหม่ เรื่องเดิมๆเอามาเล่าซ้ำจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง เพราะแต่ละเรื่องที่คุณเอามาเป็นประเด็นในวันนี้นะคะ ในการทะเลาะกันในวันนี้เนี่ย มันส่งผลต่อจิตใจทั้งหมด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเก่าที่มันไม่ได้รับการเคลียร์ หรือว่าการทำผิดซ้ำๆ มันก็เกิดให้ เกิดภาวะในเรื่องของการเกิดอารมณ์โมหะโทสะในเรื่องของการโมโหนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เลขเด่นเลขสวยของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ และเป็นเลขดวงรายวันนะคะ ของวันจันทร์ที่ 3 นี้นะคะ ก็คือ เลข 2 กับเลข 8 ค่ะ เราไปต่อนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะ มา คนวันจันทร์นะคะ ดวงของคุณวันนี้นะคะ เลขสวยงาม เลขเป็นมงคลของคนวันจันทร์ได้แก่เลข 2 กับเลข 4 นะคะ รอบวันนี้นะคะ มีเรื่องตัดสินใจใหม่ๆเกิดขึ้น ในเรื่องของการซื้อมือถือใหม่ ซื้อเทคโนโลยี คือซื้อเครื่องมือสื่อสารอะไรเพื่อตอบโจทย์ตัวเองใหม่ๆเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเองได้ใช้ในการเรียนการศึกษาการทำงาน ก็จะมีเกณฑ์การตัดสินใจเปลี่ยนในเรื่องของแบบนี้เกิดขึ้น หรืออยากจะซื้อใหม่เกิดขึ้น ก็จะมีเกณฑ์การตัดสินใจแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ดวงงานค่ะไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสเข้ามาให้เราได้ตัดสินใจ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะบางอย่างเราอาจจะไม่ถนัด อันนี้จะต้องใช้ความรู้สึก และใช้ประสบการณ์ชีวิตใช้ความสามารถในเป็นเกณฑ์ในการช่วยตัดสินใจที่จะทำงานอะไรใหม่ๆ หรือเรียนรู้หรือจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ด้านความรักนะคะ ความรักโดยภาพรวมคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดี หรือเป็นเกณฑ์เนื้อคู่ในวันนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วความรักชื่นมื่นดีค่ะ คนที่เป็นก็ถือว่าเป็นความรักไปวันนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ คนวันอังคารนะ ดวงของคนวันอังคารในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารภาพรวมเลขกำลังของสวยเลยกำลังสวยเลยของคุณคือเลข 3 กับเลข 6 นะคะ วันนี้คนวันอังคารต้องระมัดระวังเรื่องของอบายมุขนะคะ สุราเมลัย การเล่นพนันขันต่อ กิเลสทุกอย่างที่นำพาให้คุณต้องเสื่อมเสียการเงินเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือแม้สุราเมรัยใดๆก็ตาม วันนี้งดละเว้นจะเป็นอานิสงส์บุญให้กับตัวของคุณเองด้วยนะคะ คนวันอังคาร แล้วคนที่เกิดวันอังคารด้านการงานวันนี้ยุ่งหน่อยนะคะ มีงานเข้ามามารุมมาตุ้มรอบทิศรอบทางเลย มีอะไรให้คุณจัดการเยอะแยะไปหมดเลย เป็นความเครียดนะคะ เป็นความเครียดในวันนี้ การเงินนะคะจะมีดวงนะคะในเรื่องของการเขาเรียกว่า ไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ บางดวงก็เยี่ยมเพื่อน บางดวงก็มีการซื้อของมากินด้วยกัน มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้เกิดขึ้นในวันนี้เลย โอ้โห เอาซะต้นเดือนเลย ต้นวันเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ยังมองต่างคนต่างมองว่าตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เกณฑ์การ ตัดสินใจในเรื่องของความรักมักเชื่อว่าตัวเองถูกเสมอ ดังนั้นนะคะ อาจจะนำพาให้เกิดความเงียบ ความเงียบในที่นี้คือต่างคนต่างไม่คุยกัน เพราะมองว่าตัวเองอ่ะถูกต้อง อันนี้ก็กลายเป็นว่าจะเกิดการเหินห่างกันเกิดขึ้นในวันนี้ ต้องระมัดระวังอารมณ์และเหตุผลที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ว้าว คนวันพุธถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ คนวันพุธในวันนี้นะคะ อุปสรรคใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ จะผ่านมันไปได้ที่ด้วยดีเลยค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คุณมีศักยภาพ มีความสามารถจงเชื่อมั่นในตัวเองเอาไว้นะคะ คนวันพุธ และในภาพรวมของดวงการงาน มีอะไรให้คุณอยากทำเยอะแยะ อยากทำอาชีพเสริม อยากทำนู่น อยากทำนี่ อยากทำไปหมดเลย แต่มันเป็นแค่โปรเจกต์ลมๆแล้งๆ หรือการวาดฝัน หรือการวางแผน แต่ยังไม่ได้ลงมือชัดเจน หรือการเขียนโครงการ การเขียนโปรเจกต์ การวาดฝันตัวเองก็ถือว่ายังไม่ได้ชัดเจนในการลงมือกระทำ แต่ก็ถือเป็นความคิดที่ดีค่ะ ที่จะคิดเอาไว้นะคะ ในด้านของการเงินวันนี้มีโชคลาภเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตาม ที่คุณเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่เล่นอะไรวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวหรืออะไรเวียดนามอะไรก็ตามอาจจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆเกิดขึ้นแต่ขึ้นอยู่กับดวงค่ะ จะเป็นโชคการเงิน โชคการงาน โชคความสำเร็จโชคลาภโชคปากมีคนเอาของอร่อยหรือว่าลูกหนี้เอาหนี้มาคืนแต่มีโชคการเงินในวันนี้นะคะ ส่วนในด้านของความรักค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ อยากให้เรามีงานแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะคะ ในกลุ่มของคู่รัก ยกที่ดินแบ่งปันมรดกก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น วันนี้เป็นวันดีวันเฮงการเงินของคนที่เกิดวันพุธโดยส่วนใหญ่นะคะ เลขมงคลของคุณในวันนี้นะคะ คือเลข 7 กับเลข 2 ค่ะ ต่อไปคนวันพฤหัสบดีนะคะ คนวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้เลขสวยงามของคนวันพฤหัสนะคะ คือเลข 7 และเลข 4 ค่ะ วันนี้เป็นวันที่คนวันพฤหัสมีความสุขบนพื้นฐานความสุขของตัวเองไม่เดือดร้อนใครนะคะ เครียดอยู่ก็สามารถที่จะผ่อนให้ตัวเองหาจุดที่เรียกว่าความสุขได้ เป็นคนคิดบวกมองโลกบวกในวันนี้ วันนี้จึงเป็นวันสดใสของคนที่เกิดวันพฤหัสมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงาน การรอผล การรอ คนมีเกณฑ์ได้รับเงินเดือนในวันนี้นะคะ บางคนก็ลูกหนี้เอาหนี้มาคืนด้วยนะคะ วันนี้ หรือรวมถึงการที่เรารอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่วันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะ แต่เป็นอย่างน้อยก็มีความคาดหวังก็รอต่อไป แต่มีเกณฑ์สำเร็จนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินภาพรวมรวมๆนะคะ การเงินของคนวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้นะคะ ใครก็ตามที่อยากไปต่างประเทศมีเกณฑ์ได้ไป จะซื้อ เขาเรียกว่าซื้อตั๋วไปต่างประเทศ สอบชิงทุนนะคะ หรือว่าการที่จะไปเที่ยว การทำอะไร การลงเรียนออนไลน์ การลงเรียนภาษาจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จและสนับสนุนดวงเป็นอย่างดีนะคะ ด้านความรักนะคะ วันนี้เป็นวันถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี รวมถึงนะคะ วันนี้อาจจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลญาติของแฟนด้วย ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินทั้งหมดค่ะ ต่อมาค่ะ คนวันศุกร์นะคะ สิ่งที่คุณกำลังได้รับฟังนะคะ เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเท่านั้นนะคะ และเป็นการพยากรณ์ที่ตรงกับวันพระ คือวันจันทร์ที่ 3 ตุลาของคนเกิดแต่ละวันนะจ๊ะ เรามาถึงคนวันศุกร์แล้วค่ะ คนวันศุกร์ตัวเลขสวยงามของคุณวันนี้นะคะ เลขมงคลเลขเด่นนะคะ เลขเสริมดวงของคุณวันศุกร์วันนี้ก็คือเลข 7 กับเลข 1 นะคะ วันนี้เป็นวันที่คนวันศุกร์จะมีภาพรวมความรู้สึกคิดเรื่องเก่าเล่าใหม่ นั่นหมายความว่าอาจจะมีเรื่องของความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมาเกิดขึ้นมาในวันนี้นะคะ การได้เจอเพื่อนเก่า การได้เจอมิตรภาพเก่าๆ การได้เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแบบวันวานความรู้สึกเก่าๆจะเกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เรื่องของการงานอาจจะมีเกณฑ์อย่างที่บอกค่ะ เมื่อคิดถึงวันเก่าๆมันอาจจะมีความขุ่นมัวที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการงาน คือทำไมวันนี้เราทำงานได้ออกมาไม่ดี ไม่ได้รับคำชมเลย การประชุมวันนี้ทำไมมีปัญหาติดขัด ทำอะไรก็มีแต่ว่าเขาเรียกว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน วันนี้การงานจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากยุ่งเหยิง ไม่ค่อยสามัคคีกันสักเท่าไหร่นะคะ การทำงานมีการแย่งเขาเรียกว่าแย่งงานกัน present นะคะ หรือแม้กระทั่งการเอาหน้ากับเจ้านายก็จะทำให้เรารู้สึกแย่ในวันนี้นะคะ ส่งผลต่อตัวของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะคะ ในด้านของการเงินนะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของคนที่ทำมาค้าขายในเรื่องของความสวยความงามเครื่องรางของขลัง ศาสตร์โหราศาสตร์ต่างๆนะคะ ถ้าทำอาชีพนี้จะมีรายได้เข้ามานะคะ ส่วนคนที่ จะเสียเงินก็จะเป็นเสียเงินเรื่องของเกณฑ์การทำศัลยกรรมค่ะ ต่อมาในเรื่องของความรัก ความรักวันนี้ต่างคนต่างอยู่ ทะเลาะกันก็มีคนเดินออกนอกบ้านเลยค่ะ หรือว่าบล็อกเบอร์บล็อกอะไรกันไม่ยอมคุยกันเลย วันนี้การทะเลาะกันจะมีต่างคนต่างอยู่ อยู่คนละห้อง อยู่คนละที่ เดินออกนอกบ้าน หรือขับรถออกไปเลย เรามาระวังการมีปากเสียงกันวันนี้นะคะ การออกจากบ้านจะส่งผลให้ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ดี บางคนก็จะเสียใจว่าทำไมแต่ก่อนเขาดูดี เขาเอาใจเราทำไมวันนี้เป็นแบบนี้ ความรู้สึกวันวานค่ะ ความทรงจำเก่าๆมันจะกลับเข้ามาจุดที่เรียกว่า เมื่อวานทำไมมันดูดี วันนี้มันแตกต่าง มันจะกลับเข้ามาตีรวนในความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ ดังนั้นคนวันศุกร์อยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะ ต่อไปค่ะ กลุ่มคนวันเสาร์นะคะ ที่เกิดวันเสาร์นะ ท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ภาพรวมดวงของคุณวันนี้เลขสวยเลขงาม เลขมงคลเลขเสริมสีเสริมดวงเสริมอะไรต่างๆนานาคือเลข2กับเลข3นะคะ คนวันเสาร์ขาววันนี้เป็นวันที่รู้สึกน้อยอกน้อยใจเก่งเป็นพิเศษ ขี้งอนน้อยอกน้อยใจ อารมณ์น้อย อารมณ์ดิ่งจะค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการงานจะไม่เป็นไปตามความคาดหวัง คาดหมาย ลิ้นพันนะคะ คาดหวังเนาะ หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการคิดว่างานของเราออกมาดี ต้องได้รับคำชมก็ตรงกันข้ามนะคะ งานทำออกมาเต็มที่แต่ก็ยังพบข้อผิดพลาด วันนี้การงานไปในทิศทางที่แย่มากๆเลย จนทำให้คุณรู้สึกว่าเจ้านายไม่สนใจ เพื่อนร่วมงานไม่สนใจ ทุกคนโทษแต่ตัวคุณ วันนี้จะน้อยเรื่องงานมากเป็นพิเศษ หามิตรภาพไม่ได้ หาคนให้กำลังใจก็ลำบากเนาะ ในภาพรวมนะคะแต่มาในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินค่ะ อย่างที่บอกวันนี้ก็คิดมากเรื่องของการเงินอีกแล้วนะคะ มีรายจ่ายเข้ามาแบบ เขาเรียกว่ามันฟิกตายตัว รวมถึงรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆในวันนี้ ซึ่งคุณรู้สึกแบบย้ำคิดย้ำทำซื้อดีไม่ซื้อดี กินดีไม่กินดี ก็จะเป็นการเงินที่ตัดสินใจยากหน่อย เพราะมาจากการเงินที่ฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าเราอยากไปหมดเลยอะแต่ว่าเงินเรามีจำกัดนะคะ พอมาในเรื่องของความรัก คนโสดยังไม่พบคู่ครองนะคะ ยังไม่พบใครเข้ามาขายขนมจีบคุณเนาะ แต่ว่าในความรักของความเป็นคู่เนี่ย มันจะมีเกณฑ์การลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้น มีจุดมุ่งหวังที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกันเกิดขึ้นนะคะ กันแล้วก็ความรักไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนโสดอาจจะต้องเปล่าเปลี่ยวเอกาไปก่อนนะ นี่คือภาพรวมนะคะ คนที่เกิด ตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์นะคะ เฉพาะวันจันทร์ที่ 3 เป็นดวงรายวันนะคะ อยากให้ทำดวงรายวันแบบนี้อีกขอให้บอกนะคะ จะได้เจาะเป็นวันๆให้ด้วย เพราะว่าถ้าทำดวงรายวันเนี่ยโอ้โหช่อง YouTube จะเยอะมากๆเลยนะคะ ใครอยากให้ทำดวงรายวันบอกนะคะ หรือว่าจะทำเฉพาะดวงรายวันเฉพาะวันพระนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ นี่คือภาพรวมค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางและจะทำให้เราได้เตรียมตัวรับวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ